แนะนำมาใครเป็น FC ผมเนี่ย วาดรูปผมได้เลยนะ เออ อย่างเช่นเป็น FC ผมอะนะ ก็ผมสามารถเนี่ย อย่างเช่นคุณวาดรูปแฟนอาร์ตนะ คือวาดรูปยังไงก็ได้นะ คือเป็นหน่วยเจ้าที่ MTF SCP นะ แล้วก็มี SCP 096 แล้วก็ SCP 999 SCP 106 ก็ SCP แล้วก็เอาวาดสักไอ้สามตัว SCP นะ แล้วก็ตัวผมแบบไทยแบบใส่หมวก MTF นะ ก็เป็นยังไง วันนึงนะ มันต้องมีเพลง SCP ไม่ใช่เหรอที่ผมจำได้ พิมพ์อันนี้ไปเลย ก็ไปเพลงเนี่ยเป็นหน่วย MTF นะ ทีเนี้ยหน่วยถือปืนนี่แหละนะ เออ วาดแบบไหนก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ใครเป็น FC ผมเนี่ย แนะนำวาดรูปผมแบบเป็นเจ้าที่นะ หน่วย MTF นะ ถึงไม่ A นะก็ตามนะ คือวาดถือปืนด้วยนะ ปืนไหน ปืนไหนก็ได้แล้วแต่ที่ผู้ชมชอบนะ ก็ใครอยากลองไปวาดรูปแฟนอาร์ตได้ ไปส่งคลิปวิดีโอเนี่ย ผมจะแคปหน้าจอไว้นะ แคปหน้าจอทีนี้ก็ขึ้นคลิปวิดีโอเนาะ คือจะแคปยังไง แคปแบบนี้เลย แป๊บหนึ่ง นี่ มันจะแคปรูปภาพแบบรูปภาพแบบนี้เลยนะ สำหรับคนที่เป็น FC ผมนะครับ คือผมแนะนำมาวาดรูปแบบเจ้าหาแบบ MTS นะ อย่างเช่น สมมติดู SCP 06 ก็ได้นะ รูปภาพเดียวนะ ก็ให้เรา FC คุณผู้ชมนะ วาดรูปเหมือนคนอื่นๆนะ แบบ FC นะ โอเค ก็เลยแบบนี้ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนาะ ขอให้คุณผู้ชมอยากรู้จริงๆนะ ก็คือแบบ พวกคุณเป็น FC ผมอะ วาดรูปผมจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ก็เลย คือได้แต่ว่าวาดรูปไม่สวยไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ผมจะขึ้นรูป FC นะ ก็ไม่ได้ผมตัดต่อคลิปนะ โอเค ก็กดติดตามเป็นใครชอบก็ได้แชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปคลิปใหม่ๆของผม วันนี้ บ๊ายบาย บาย